โรงเรียนบ้านหนองปรือ ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านหนองปรือ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 9 คน ประกอบด้วยผู้บริหาร 1 คน ครูผู้สอน 5 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน เจ้าหน้าที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชน 1 คน มีนักเรียนจำนวน 53 คน โรงเรียนบ้านหนองปรือเน้นพัฒนาคุณภาพนักเรียนด้านการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เหมาะสม มีทักษะชีวิตและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณธรรมจริยธรรมปฏิบัติตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข มีจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีการบริหารจัดการโดยมุ่งเน้นประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสำคัญ ภายใต้การบริหารจัดการ โดยนางสาวพรทิพย์วงศ์สามารถผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปรือ โดยการขับเคลื่อนของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองและหน่วยงานองค์กรส่วนท้องถิ่น โรงเรียนบ้านหนองปรือจัดการสร้างบริหารของโรงเรียนออกเป็น 4 กลุ่มงานดังนี้ ด้านวิชาการ โรงเรียนบ้านหนองปรือดำเนินการพัฒนาหลักสูตร สถานศึกษาฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2567 ทั้งระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ปรับปรุงหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ปรับปรุงโครงสร้าง รายวิชาให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 และนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2566 ผู้เรียนมีความสามารถด้านการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน มีผลการประเมินระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 88.37 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 อ่านออกเขียนได้ ตามเกณฑ์มาตรฐานแต่ละระดับชั้นอยู่ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 90 และมีความสามารถในการคิดคำนวณเป็นไปตามเกณฑ์ผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 อ่านคล่องเขียนคล่องคิดเลขคล่องและอ่านคำยากได้ ร้อยละ 90 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เข้ารับการทดสอบ NT มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เข้ารับการทดสอบโอเน็ตโดยมีคะแนนเฉลี่ยรวม 4 วิชา สูงกว่าระดับประเทศ และค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา ร้อยละ 6.08 สถานศึกษานำผลการทดสอบระดับชาติ RT NT O-NET ปีการศึกษา 2566 มาวิเคราะห์ เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีความพร้อมที่จะเรียนรู้ในระดับประถมศึกษา มีผลการประเมินระดับคุณภาพระดับดีขึ้นไปร้อยละ 96.42 โรงเรียนดำเนินการจัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษพื้นฐานแก่ผู้เรียน สอดคล้องตามระดับชั้น ตั้งแต่ชั้นป .1 ถึง 6 จัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้งหมด 8 ประการ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ระดับดีเยี่ยมร้อยละ 95.35 โรงเรียนมีโครงการกิจกรรม และส่งเสริม ทักษะอาชีพและการทำงาน เช่น กิจกรรมสวนผักเศรษฐกิจพอเพียงโครงการใบไม้ทองคำ กิจกรรมคัดแยกขยะ ผู้เรียนมีน้ำหนักส่วนสูง และดัชนีมวลกายตามเกณฑ์มาตรฐาน ของกระทรวงสาธารณสุข ร้อยละ 85 โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนรักการออกกำลังกาย และเล่นกีฬาได้เหมาะสมกับวัย กิจกรรมหนองปรึกเสมรวมกับชุมชน ผู้ปกครองกีฬากลุ่มลุ่มลำมาดประจำปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัล รางวัลชนะเลิศฟุตบอลอนุบาล รางวัลชนะเลิศเทเบิลเทนนิส รางวัลชนะเลิศฟุตซอลหญิง ผู้เรียนมีสัมมาคารวะ มนุษยสัมพันธ์ดี สุขภาพจิตดี แต่งกายสะอาดเรียบร้อย กล้าพูดกล้าตอบ ร่าเริงแจ่มใส และมีจิตสาธารณะ ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ทุกระดับชั้นมีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดเพื่อวางแผนการจัดการเรียนรู้ ครูพัฒนาสื่อ นวัตกรรมการสอนที่หลากหลาย เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น อุปกรณ์รูปภาพเทคโนโลยีดิจิทัลที่หลากหลาย ร้อยละ 100 ครูมีวิธีการปฏิบัติที่ดีเลิศ Best Practice หรือวิจัยในชั้นเรียนร้อยละ 80
ด้านบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านหนองปรือ มีการส่งเสริมวินัยคุณธรรมและจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา เช่นการอบรมเชิงปฏิบัติการ และการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาพัฒนาตนเอง อันก่อประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการส่งเสริมให้ครูได้เข้าอบรมพัฒนาตนเอง เป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาตนเองด้านการจัดการเรียนรู้ ตามมาตรฐานตำแหน่ง WPA และการ PLC อบรมให้ความรู้ภายในองค์กร เช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาสื่อด้วยแอปพลิเคชัน Canva การพัฒนาสื่อด้วยระบบ OBEC Content Center โรงเรียนบ้านหนองปรือ มีการวางแผนอัตรากำลังสอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา ด้านผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวพรทิพย์ วงศ์สามารถ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปรือ ได้รับโล่รางวัลบุคคล ผู้ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะกรรมการและเลขานุการกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการและสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย และมีวิธีการปฏิบัติที่ดี Best Practice ยกระดับคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก โดยใช้ Good School at NP Model โรงเรียนที่ดี ในการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา ผู้บริหารพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนสื่ออุปกรณ์เครื่องมือ ในการจัดการเรียนการสอน ให้ครูได้พัฒนาสมรรถนะในการทำงานใช้กระบวนการ PLC ในการพัฒนากระบวนการสอนของครู ให้คำปรึกษารวมถึงนำนวัตกรรมเครื่องมือบริหารมาประยุกต์ใช้ ในการบริหารงานวิชาการ เช่น ใช้สื่อเทคโนโลยี มาใช้ในการจัดเก็บ วัดและประเมินผลการเรียนของนักเรียนรายปี โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งเยี่ยมชั้นเรียน และนิเทศภายใน ให้คำปรึกษาแนะนำครูและบุคลากร โดยผู้บริหารมีการนิเทศภายใน ร่วมกับคณะครู ดำเนินการเยี่ยมชั้นเรียนตามปฏิทินที่กำหนด อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง
ด้านงบประมาณ โรงเรียนบ้านหนองปรือมีการพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีระบบข้อมูลและสารสนเทศ BOBEC POBEC DMC มีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านเว็บของโรงเรียน ผ่านการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระยะ 3-5 ปี และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2567 มีโครงการ กิจกรรม และการใช้งบประมาณสอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของสพฐสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการกำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินโครงการ และมีรายงานผลการดำเนินงานประจำปี โรงเรียนบ้านหนองปรือมีการระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา โดยอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน มีการระดมทรัพยากรเพื่อใช้ในการพัฒนาการศึกษาเชิงรุก และอาศัยการมีส่วนร่วมภาครัฐ ภาคเอกชนอื่น ๆ เพื่อช่วยพัฒนาการสถานศึกษา เช่น ระดมทรัพยากรในการจัดกิจกรรมวันเด็ก ระดมทุนก่อสร้างกองอำนวยการหลังใหม่ และบันทึกข้อมูลและรายงานข้อมูลการเงินเป็นปัจจุบัน ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านหนองปรือ จัดสถานที่สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนได้ปลอดภัย และเอื้อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมโดยรวมภายในโรงเรียนสะอาดเรียบร้อย ไม่มีขยะ ครูจัดสภาพห้องเรียนได้สะอาด เป็นระเบียบปลอดภัย และเกิดบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนมี ระบบสุขาภิบาลที่ดี ได้รับรางปลอดภัย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 และพัฒนาให้เป็นสุขาดีมีสุข สะอาดสะดวกสบาย สุขลักษณะสวยงาม โรงเรียนมีการประกาศเจตนารมณ์สุจริต และนโยบาย No Gift Policy และเผยแพร่ผ่านทาง Facebook ของโรงเรียน สถานศึกษามีแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต ขับเคลื่อนจริยธรรม ดำเนินการอบรมให้ความรู้ที่มีการสอดแทรก สาระด้านจริยธรรมของบุคลากรในโรงเรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลคุณธรรม 3 ดาว และรับผลการประเมินคุณธรรม ความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2566 ได้รับระดับคุณภาพระดับ 2A คะแนน 97.08
โรงเรียนมีการจัดทำโครงสร้างการบริหารงาน4ด้าน และคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ระบุหน้าที่ความรับผิดชอบแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน โดยเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ให้ขวัญกำลังใจยกย่องเชิดชูเกียรติผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน จัดให้มีระบบอินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยีเช่นโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ในห้องเรียนครบทุกห้องเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาสามารถประยุกต์ใช้สื่อ และเทคโนโลยีในการดำเนินงานจัดการเรียนการสอน โรงเรียนจัดทำเพจ Facebook โรงเรียนบ้านหนองปรือ เพื่อประชาสัมพันธ์ กิจกรรมของโรงเรียน รับข้อคิดเห็นเรื่องราวร้องทุกสื่อโซเชียลที่เข้าถึงง่ายรวมถึงกลุ่มไลน์ประจำชั้นเรียน งานด้านนโยบาย นโยบายที่ 1 การยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้านการออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำประมวลการสอน คำอธิบายรายวิชามาตรฐานและตัวชี้วัด โครงสร้างรายวิชากำหนดการเรียนรู้โครงการจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร ครอบคลุมทั้งด้านความรู้ทักษะกระบวนการเจตคติสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดทำจัดหาสื่อการจัดการเรียนรู้นวัตกรรมแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ตามหลักสูตร ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหนองปรือได้เข้าร่วมพัฒนานวัตกรรมศึกษาตามโครงการ นวัตกรรมเพื่อพัฒนาการศึกษาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์มาพัฒนาการบริหารจัดการ การจัดการเรียนรู้และการนิเทศการศึกษา รวมทั้งการยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของโรงเรียน มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตอบสนองต่อความแตกต่างของผู้เรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียมกัน ยอมรับฟังความคิดเห็นดูแลเอาใจใส่ให้กำลังใจผู้เรียนโดยการยกย่องชมเชยและเสริมแรงทางบวก ด้านการวัดและประเมินผล ครูจัดหาจัดทำปรับประยุกต์ และนำคู่มือแนวทางการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หรือนวัตกรรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 มาใช้ในกระบวนการวัดและประเมินผลรายวิชาหรือหน่วยการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านการสะท้อนผลการเรียนรู้ ครูนำผลการวัดและประเมินผลมาวิเคราะห์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาหรือแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ของครู และนำเสนอแนวทางในการส่งเสริมพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาของผู้เรียน โดยโรงเรียนบ้านหนองปรือ ได้เข้าร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษา และครูวิชาการกลุ่มโรงเรียนลุ่มลำมาด พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นและพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยการออกนิเทศติดตามรับการทดสอบ เพื่อสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ให้คำแนะนำข้อเสนอแนะ ด้านการนำผลการทดสอบหรือการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนหนองปรือมีการวิเคราะห์ผลการประเมิน RT NT และ ONET ในปีการศึกษาที่ผ่านมาถึงมาตรฐาน และตัวชี้วัดที่ต้องเร่งดำเนินการพัฒนาและส่งต่อข้อมูลผลการประเมินของนักเรียน การวิเคราะห์ผลการประเมินในปีการศึกษาที่ผ่านมาให้กับครูผู้สอนในชั้นถัดไป เพื่อนำไปใช้วางแผนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นโยบายที่ 2 การพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านหนองปรือ มีการวิเคราะห์ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านในปีการศึกษา 2566 พบว่าดำเนินการใช้นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านเพื่อแก้ปัญหานักเรียนที่อ่านไม่ได้ ในชั้นป.1 ป.3 ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 เผยแพร่ และนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ TLCP ครูผู้สอนบางระดับชั้นมีวิธีการหรือกิจกรรม เพื่อแก้ปัญหานักเรียนที่อ่านไม่ได้ นักเรียนในชั้นป.1 ป.3 และป.6 ได้ฝึกทำแบบทดสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับชาติ RTNT ONET โรงเรียนมีแผนงานโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนในการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนทุกระดับชั้น นโยบายที่ 3 การจัดการศึกษาปฐมวัย ห้องเรียนปฐมวัยมีภาพพยัญชนะภาษาอังกฤษติดไว้ในห้องเรียนครบทุกห้องหรือสื่อการสอนภาษาอังกฤษอื่นๆสำหรับใช้จัดการเรียนรู้ในห้องเรียนปฐมวัย มีสื่อบัตรภาพภาษาอังกฤษจากเอกสาร 100 คำพื้นฐาน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษของผู้เรียน เช่นบัตรภาพและคำศัพท์ติดไว้ในห้องเรียน ในห้องเรียนอนุบาล 2-3 มีสื่อการสอนพยัญชนะภาษาอังกฤษอื่นๆสำหรับใช้จัดการเรียนรู้ เช่น บัตรคำบัตรภาพภาพพยัญชนะภาษาอังกฤษ จากเอกสาร 100 English for Kindergarten ขอขอบพระคุณคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ปีการศึกษา 2567 ทุกท่าน ผู้บริหารคณะครูนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านหนองปรือ ผู้ปกครองนักเรียนผู้นำชุมชน และผู้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนงานพัฒนาคุณภาพ การศึกษาโรงเรียนบ้านหนองปรือทุกท่านในโอกาสนี้